วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า เจ้าสว่าน บ็อกชาร์จแบตเตอรี่ รุ่นนี้ดังจะจริงเหมือนที่โฆษณาไหมครับ เราจะถอดเจ้า เนี่ยครับ ติดตั้งจอดเป็นสนิมอยู่นานเลยครับน็อตตัวนี้ เนี่ยเพื่อนๆดู น็อตตัวนี้ไม่เคยผ่านการแกะมาก่อนนะครับเราจะดูว่าออกไม่ออก เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ อ่าน็อตหมุนตามนะครับ แล้วก็เอาบล็อก เกมล็อกจับไว้ จับปิดตัวครับจับปิดตัว อ่าคราวนี้ครับมาดูครับ อ่าครับ ไม่เหลือนะครับ อ่าเพื่อนๆคนไหนจะซื้อไปใช้ ไม่ผิดหวังนะครับ น็อตรถยนต์ รถกระบะ ล้อหน้าล้อหลังออฟโรด ผมลองแกะมาแล้วครับ แกะได้หมดอันนี้เราไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับแต่ว่า เป็นการตัดสินใจของพรรคพวกที่อยากจะซื้อโอเคขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ